ตอนกฎหมายที่ผู้ประกอบการร้านค้าควรรู้ เกี่ยวกับการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ Part ที่สาม ผู้ผลิต หรือนำเข้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีข้อควรปฏิบัติอย่างไรบ้างในการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตามมาตราที่ ยี่สิบหก เกี่ยวกับข้อควรปฏิบัติของผู้ผลิต หรือนำเข้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีข้อควรปฏิบัติดังนี้ คือ ต้องจัดให้มีบรรจุภัณฑ์ ฉลาก พร้อมข้อความคำเตือนสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือในการอื่น ตามที่คณะกรรมการควบคุมกำหนด โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการ และประกาศในราชกิจจานุเบกษา หากฝ่าฝืนจะต้องรับโทษตามมาตราที่ สามสิบแปด คือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้ววิธีการ หรือการกระทำในลักษณะใดบ้าง ที่ห้ามกระทำโดยเด็ดขาด สำหรับการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตามมาตราที่ สามสิบ ห้ามมิให้ผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยวิธีการหรือในลักษณะดังต่อไปนี้ ห้ามใช้เครื่องอัตโนมัติ ห้ามเร่ขาย ห้ามลด แลก แจก แถม หรือสิทธิประโยชน์อื่นใด เป็นการตอบแทนแก่ผู้ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หากฝ่าฝืนจะต้องรับโทษตามมาตราที่ สี่สิบ และมาตราที่ สี่สิบเอ็ด คือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน ถึง หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เมื่อรู้เช่นนั้นแล้ว ก็ต้องปฏิบัติตาม เพื่อลดปัญหาและผลกระทบเชิงลบต่างๆ จากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และร่วมสร้างสังคมไทยที่น่าอยู่
ด้วยความปรารถนาดีจากเครือข่ายงดเหล้าจังหวัดสงขลา